ศาลสั่งจำคุกปารีณา สี่ ปี หนึ่ง เดือน ไม่รอลงอาญา คดีบุกรุกป่าราชบุรี วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ศาลจังหวัดราชบุรี มีคำพิพากษาจำคุกนางปารีณาไกรคุปต์ สี่ ปี หนึ่ง เดือน โทษจำคุกไม่รอการลงอาญา ในคดีบุกรุกครอบครองที่ป่าไม้ ตำบลรากบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ขณะนี้ทนายความกำลังดำเนินเรื่องขอประกันตัว สำหรับคดีนี้ค่ะ สืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวีระสมความคิดได้ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับนางปารีณา พร้อมเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง กรณีครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติ และที่ดินสปก.กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่ ที่สถานีตำรวจภูธรจอมบึง จังหวัดราชบุรี หลังจากใช้เวลาสืบสวนสอบสวนและตรวจสอบโดยพนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีหลายปี พนักงานอัยการค่ะได้นำคดียื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดราชบุรีในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาออกมาเป็นโทษจำคุก สี่ ปี หนึ่ง เดือน โดยไม่รอการลงอาญา ล่าสุดมีรายงานว่าทนายความของนางปารีณาได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เงินสด หนึ่ง ล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราว โดยศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ตีหลักทรัพย์ หนึ่ง ล้านบาท และได้รับการปล่อยตัวเพื่อสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ต่อไปค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN